สัปดาห์นี้นะคะรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้เรายังอยู่กับท่านทนายสมศักดิ์ อัจจิกุลค่ะอดีตนายทะเบียนสภาทนายความและกรรมการประชาสัมพันธ์ปัจจุบันท่านเป็นทนายความประจำสำนักงานสมศักดิ์ อัจจิกุลนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ประกาศหมายที่เกี่ยวข้องกับการเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์เป็นกฎหมายใหม่ที่น่าสนใจวันนี้เราคุยกันมาถึงตอนที่ว่ามีข้อห้ามอะไรบ้างตามประกาศฉบับนี้นะคะอาจารย์คะ
ครับ โอ้ครับก็ต้องขอเรียนนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าพูดคำว่าข้อห้ามเนี่ยนะฮะก็คือพูดตรงๆก็คือ ประกาศของสคบนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ากฎหมายบอกว่า ข้อที่จะต้องกำหนดไว้เหมือนอย่างสัปดาห์ที่แล้วได้พูดว่าข้อที่ต้องกำหนดไว้ นะฮะก็คือเช่นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาว่ารถมีอะไรยังไงบ้างนั่นคือข้อห้ามข้อที่กำหนดไว้ว่าจะต้องให้มีนะ
ค่ะ
คุณจะต้องระบุตรงนี้ไว้นะครับส่วนข้อห้ามนี่ก็มีหลายข้อเหมือนกัน
อืม
นะฮะแต่ผมก็เรียนนิดนะครับว่าข้อห้ามนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าจะพูดในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาสาระสำคัญนะฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงกันมากพอสมควรก็คือเรื่องของกรณีการกำหนดค่าปรับ
ค่ะ
นะคืออย่าลืมนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมจำได้ว่าทางผู้ดำเนินรายการเนี่ยเขาซื้อรถเงินสด นะฮะซื้อทีเดียวเลยชำระก้อนเดียวเลยนะครับแต่ถ้าในกรณีของการ
ค่ะ
เป็นการซื้อแบบผ่อนชำระ เชื่อไหมครับว่าการผ่อนทุกครั้งทุกงวดผ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะผู้เช่าซื้อเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเขาเรียกอะไรนะ ผิดสัญญาเช่าซื้อไหม บางครั้งบางงวดเนี่ยไม่มีเงินก็มี
ค่ะ
โดยเฉพาะเหตุการณ์ของโควิดเนี่ยปี 62 63 เนี่ยที่มันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่านั่นก็คือพูดง่ายๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยของปี
อืม
61 เนี่ยก็บอกว่าถ้าหากว่ามีการผิดแล้วก็เรียกค่าปรับเนี่ยนะครับก็เรียกได้ MRR บวกอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าประกาศของสคบปี 2565 เนี่ยนะครับตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตเรียน นะท่านผู้ฟังนะแล้วก็ผู้ดำเนินรายการด้วยว่า ก็คือพูดง่ายว่าเมื่อประมาณวันที่ 10 มกราคม 2564 ได้มีการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่ลูกหนี้ผิดนัด
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วในเรื่องของไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยกันไว้นะฮะก็คือให้เรียกกรณีผิดนัดได้ก็คือร้อยละ3บวก2ก็เป็น 5% ดังนั้นเนี่ยคณะกรรมการก็เลยเอาเรื่องนี้ที่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดและก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับคือร้อยละ5เท่านั้น
ค่ะ อืม
ก็เลยมาใส่เป็นข้อห้ามข้อหนึ่ง
ค่ะ
นะก็คือพูดง่ายว่าต่อไปผู้ให้เช่าซื้อหรือไฟแนนซ์เนี่ยนะครับถ้าเขาผิดนัดนะจะเรียกค่าปรับอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็สามารถเรียกได้ไม่เกินร้อยละ15 ไม่เกินร้อยละ5
ร้อยละ 5 ห้ามปรับเกินร้อยละ5
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าท่านจะเขียนร้อยละ7ร้อยละ10ร้อยละ15เขียนได้หมด
ค่ะ
แต่กฎหมายบอกว่าให้ได้แค่ร้อยละ5นะครับซึ่งผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นประโยชน์
<laughs> ค่ะ
กับผู้บริโภคส่วนหนึ่งเห็นไหมผู้บริโภคเนี่ยผมก็เชื่อได้เลยว่าบางคนเนี่ยผ่อน60งวด
อืม
มันก็มีไหมครับมีว่าในกรณีผ่อนไม่ตรงตามกำหนด
ค่ะ
นะหรือผ่อนขาดส่งไปบ้างอะไรบ้างมันก็มีประเด็นอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นผิดนัด ผิดสัญญา3 งวดติดต่อกัน
อืม ยังไม่ถึงกับเกิน3 งวดติดต่อกันค่ะ
3 งวดติดต่อกันแล้วก็มีการบอกเลิกอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ในส่วนนี้ก็เลยมีการกำหนดว่าให้นะฮะให้สามารถคิดค่าปรับได้ไม่เกินร้อยละ5นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กฎหมายก็เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับเป็นอย่างนี้นะครับส่วนนี้ครับนะฮะ
ค่ะแล้วคำแนะนำสำหรับคนที่วางแผนจะซื้อรถล่ะคะท่านมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ถ้าท่านใดจะซื้อรถก็อย่างที่ผู้ดำเนินรายการพูดหรือ ทางผมเองก็ได้พูดมาตั้ง3สัปดาห์นี่นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่ากฎหมายใหม่เนี่ยก็เป็นกฎหมายที่จะมี จะใช้วันที่11ประมาณ11มกราคม2566นะครับเวลาท่านจะเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ท่านก็ไปดูนะฮะในเรื่องของกลไกทางการตลาดว่าไฟแนนซ์ไหนอะไรอย่างไร จะให้ดอกเบี้ยก็ต้องถามก่อนว่า ท่านจะทำสัญญาเช่าซื้อรถใหม่ หรือรถยนต์ใช้แล้ว
ค่ะ
นะฮะท่านก็ไปดูนะว่า ไฟแนนซ์ไหน1ให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เพราะกฎหมายบอกว่าไม่เกินร้อยละ10ในกรณีรถใหม่
อืม กฎหมายกำหนดเพดานไว้ ห้ามเกินแต่ถ้าต่ำกว่าเนี่ยเป็นเรื่องกลไกการแข่งขันที่
ห้ามเกิน ต่ำกว่าได้เลย
Finance แต่ละเจ้าเขาจะไปประชันกัน
คน ใช่ครับท่านก็จะจัดไฟแนนซ์กับ
ค่ะ
สถาบันการเงินไหนหรือไฟแนนซ์ไหนนะท่านก็ดูว่า ตรงส่วนไหนเนี่ย1เขาให้ดอกเบี้ยต่ำ นะเพราะกฎหมายว่าไม่เกินดังนั้นจะต่ำกว่า10ก็ได้ นะฮะ7ก็ได้6ก็ได้แล้วแต่ตรงนี้อันนั้นผมเองไม่สามารถที่จะไปกำหนดบอกได้แต่ว่าเวลาจะไปที่ไหนก็ให้ดูนะครับว่า1เขาให้ในเรื่องของเงื่อนไขดอกเบี้ยอย่างไร
ค่ะ อืม
2ในเรื่องของสิทธิประโยชน์อย่างอื่นอะไรต่างๆนะท่านก็ดูแล้วกันว่าส่วนไหนบ้างที่ท่านจะได้ประโยชน์มากกว่ากันนะครับตรงส่วนนี้นะครับ
แต่ต้องไม่ลืมว่ากฎหมายเนี่ยไม่มีผลย้อนหลังไปถึงสัญญาที่ทำก่อนหน้าที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้
ไม่ครับคือกฎหมายบอกว่า ประกาศฉบับนี้ให้ใช้เมื่อพ้นกำหนด90 วัน
ค่ะ
นะนับตั้งแต่วันที่ประกาศราชกิจจานุเบกษาก็คือพ้นกำหนด90 วันพ้นระยะเวลานะครับ90 วันถึงจะมีผลบังคับนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
ค่ะและถ้าผู้บริโภครู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจเช่าซื้อรถเนี่ยนะคะไม่ปฏิบัติตามประกาศของสคบจะดำเนินการยังไงได้บ้างคะ
ครับก็เรียนนิดหนึ่งครับว่าประกาศสคบเองเนี่ยนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าส่วนหนึ่งนะครับผู้ประกอบการเนี่ยในเรื่องของสัญญาเนี่ยต้องเขียนตามประกาศ นะเขียนตามประกาศที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้มีการกำหนดไว้อย่างที่ประกาศอย่างที่ให้เรียนเมื่อสักครู่ให้ทราบนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามมีโทษจำคุกด้วยนะครับแต่ในกรณีคำถามถามว่าถ้าหากว่าผู้ ประกอบธุรกิจนะหรือไฟแนนซ์เนี่ยนะครับเวลาเราดำเนินการแล้วหรือยังไงแล้วเนี่ยแล้วก็ ผู้บริโภคไม่รับความเป็นธรรม
ค่ะ
นะฮะไม่รับความเป็นธรรมต่างๆเนี่ยผู้บริโภคสามารถเนี่ยไปร้องเรียนที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับที่อาคาร B นะครับถนนแจ้งวัฒนะหรือที่เรียกว่าศูนย์ราชการ
ศูนย์ราชการค่ะ
นะท่านสามารถไปได้ที่ชั้น5นะชั้น5แล้วก็ไปร้องเรียนหรือไปนำข้อเท็จจริงที่ท่านมีปัญหาเกิดขึ้นว่าในกรณีนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ได้รับการปฏิบัติให้ถูกต้องจากอะไรครับจากไฟแนนซ์หรือผู้ประกอบการธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ
อืม อืม
เพราะทางสคบเองก็จะมีคณะกรรมการนะครับในการรับเรื่องราวร้องทุกข์และก็นำมาพิจารณาว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไร จะแก้ปัญหาอย่างไรและเขาจะต้องมีการเรียกผู้ประกอบการ
ค่ะ
มาชี้แจงว่าเหตุผลอะไรที่ผิดสัญญาหรือผิดเงื่อนไขหรือไม่ปฏิบัติตามที่กำหนดไว้ในสัญญาตรงนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับนะ
เช่นไม่ได้รับส่วนลดดอกเบี้ยหลังจากที่ท่านยื่นความประสงค์ไปว่าท่านจะต้องการโปะหนี้ก้อนนี้สำหรับการเช่าซื้อรถเป็นต้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไปร้องเรียนให้สคบช่วยดำเนินการได้
ได้ครับนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและเช่นเคยสำหรับรายการรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับช่อง 5 วาไรตี้ของเรานะคะมาถึงช่วงท้ายแล้วแหละสำหรับประเด็นประกาศเพิ่มเติมของสคบที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคในการเช่าซื้อรถนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะสอบถามส่งคำถามเข้ามาได้ค่ะอยากจะรู้ประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเรารวบรวมและสัปดาห์หน้าดิฉันถามต่อกับท่านวิทยากรให้วันนี้ขอบพระคุณท่านวิทยากรทนายสมศักดิ์อจิกุลค่ะอดีตนายทะเบียนสภาทนายความและกรรมการประชาสัมพันธ์ทนายความประจำสำนักงานสมศักดิ์อจิกุลขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ